สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับผมมื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับก็เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวนะครับผมของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังนะครับผมพี่น้องนะครับแล้วก็เป็นข่าวของทางน้องคอปเตอร์นะครับเว้าแล้วก็เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับพี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เอาไงดี หลังจากพ่อน้องคอปเตอร์โพสต์เดือดฟาดแรงมากนะครับพี่น้องฟาดนะครับผมเกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดทีนี้นะครับก็คือแบบนี้พี่น้องนะครับก็บอกง่ายๆนะครับอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์แล้วครับผมดราม่าบ่จบบ่สิ้นแล้วครับพี่น้องบ่ได้หลับได้นอนกันเลยครับ เอฟ ซี นะครับล่าสุดนะครับพ่อของทางน้องคอปเตอร์นะครับเพิ่นได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับพี่น้องถือว่าแรงมากนะครับเพิ่นโพสต์แบบนี้พี่น้องเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ เด็กก็มีสมองมีความคิดนะครับ มีแต่เรื่องแต่ราวเกี่ยวกับรอบตัวเขานะครับพี่น้อง อยู่บนเวทีก็เศร้าลงมาเวทีก็ป่วย ยัดเยียดข้อหา กุข่าวไม่เป็นความจริงว่าซั่นพี่น้อง ด่าเสียเสียหายหายเด็กไปทำอะไรให้พวกคุณ ไม่ชอบน้องก็เลิกติดตามว่าซั่นพี่น้องเลิกติดตามว่าซั่นถ้าบอกว่าเลิกติดตามแล้วก็ยังเห็น ผมแนะนำทุบโทรศัพท์ทิ้งปาดแบบที่นี้นะครับทุบโทรศัพท์ทิ้งเลยก็แค่นั้นว่าซั่นพี่น้องนะครับเขาขอยาพารากินมาสองวันแล้วเห็นใจบ้างเหอะคุณไม่โดนกับลูกคุณไม่รู้ว่าซั่นพี่น้องผมไม่ได้แช่งใครนะแต่ขอให้ได้ขอให้โดนปาดพี่น้องนะครับถือว่าแรงมากนะครับพี่น้องบัดที่นี่ทางคุณย่าครับทางคุณย่าก็เลยมาเม่นต่อนะครับทางคุณย่ามาเม่นแบบนี้ครับในคอมเมนต์ของทางคุณพ่อนั่นแหละครับคุณย่าพูดว่าอ่าขอครับคุณย่าคอมเมนต์ว่าคนเฮาหลายจิตหลายใจซุ้มหนึ่งเว้าตามเพื่อนซุ้มหนึ่งขอแต่ได้เว้าซุ้มหนึ่งบ่รู้ตัวตนเขาแต่สีเว้าให้ไล่นี่ว่าซั่นเขาคันปากยาสนคนพวกนี้มันสีพาเฮาตำว่าซั่นพี่น้องหลังจากนั้นก็ตามเคยแล้วครับพี่น้องคอมเมนต์เดือดคอมเมนต์สนั่นนะครับบัดที่นี่ผมก็สิมาเว้าในมุมมองของผมนะครับพี่น้องนะครับคุณพ่อแสดงความรักความปกป้องลูกถูกต้องครับนะครับแต่วุฒิภาวะความเป็นพ่อถ้าอยากเป็นพ่อที่ดีคิดว่าออกมาพูดแบบซี่มันสิส่งผลดีต่อน้องบ่ครับนะครับยิ่งปะทุความร้อนยิ่งสุมไฟเข้าไปอีกครับน้องยิ่งโดนถล่มจริงๆน้องคอปเตอร์บ่รู้เรื่องนะนะครับพี่น้องหลักๆนะครับ เอฟ ซี ของมาถล่มคุณพ่อกับคุณย่านี่แหละครับถ้าคุณพ่อออกมาเว้าในทิศทางที่ว่า เดี๋ยวสิปรับปรุงเด้อสิสอนน้องอ่าขออภัยครับสิบอกสิสอนน้องให้พัฒนา อันเนี้ยครับมันสิดีมากๆ เอฟ ซี สิแฮงสิให้กำลังใจพร้อมให้อภัยอยู่แล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าเขามีต้นทุนความรักน้องคอปเตอร์ก็มีอยู่แล้วพี่น้องนะครับ ทุกคนพร้อมให้โอกาสนะครับ ถ้าคุณพ่อหรือว่าคุณย่าออกมาว่าต้องขอโทษขออภัยนะครับน้องเฮ็ดอิหยังผิดพลาดไปเดี๋ยวสิบอกสิสอนเด้อจังซี้ครับ มันสิดีมากๆ แต่คุณพ่อกลับออกมาฟาดหนักมากนะครับ คุณพ่ออาจสิเงินหลายเนาะครับคันบ่พอใจก็ทุบโทรศัพท์โลดว่าซั่นครับพี่น้อง โอ้นะครับ คนเฮาบ่ได้มีเงิน คนคนบ่มีเงินหลายปานนั้นนะครับ ที่สิต้องบ่พอใจอิหยังสิมาฟาดมาทุบโทรศัพท์ทิ้งพี่น้องนะครับ มันมันส่อนะครับ มันบอกถึงอารมณ์คนเนี่ยครับบ่พอใจอิหยังสิต้องบอกให้กันทุบโทรศัพท์ทิ้งก็บ่แม่นก็เพิ่นก็อาจสิเว้าสิประชดไปนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ผมก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังเนาะครับผม เรียกว่าร้อนระอุมากๆนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะเอายังไงดีนะครับผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราบ่เอาอีหยังดอกพี่น้อง เราบ่ได้มาสนใจนะครับ เราเดินหน้าปั้นศิลปินของเราต่อนั่นแหละครับผมเพราะว่าปัญหานี้เพิ่นก็ถือว่าเพิ่นแก้มาระยะหนึ่งแล้วนะครับนะครับ ผมอย่างใดก็ยังเป็นกำลังใจนะครับให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คือเก่านะครับ พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังเด้อครับผมพี่น้อง ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ ถือว่าเดือดสุดๆเลยนะครับ เจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ